กฤษณามาพอดี
เอา
ช่วยด้วย
อะไรกันวะเนี่ย
พี่จะหนีไปไหน
ได้ยินเสียงวุ่นวายในบ้าน
ไม่ให้
เห็นว่าเป็นพ่อบ้านอยู่ไม่ได้ครับต้องไปดูเหตุการณ์
พี่นาง
ไป จะหนี
ไปไหน ไปแม่เปรียวเหลือเกิน
เอาละครับ
อุ้ยตายเลยอะไรฉันบอกว่าฉันขอฉันไม่ให้ขอไม่ให้
เรื่องราวจะวุ่นวายขนาดไหน จับคู่ไม่ถูกแล้วครับว่าใครเป็นใคร มั่วกันหมดแล้ว
อะไรเนี่ย
เฮ้ยหยุด ทุกคนขยับตัวได้
โอ๊ย ไอ้ฉันโต๊ด ไอ้เหี้ยจุกคอ
อยู่เวรกัดไม่ต่อยเลย
โอ้โห อะไรกันนักกันหนาเนี่ยเอะอะโวยวายถึงหน้าท้องพระโรง สิโรชินีอยู่ไหน เอา ไปโดนเขาเหยียบเฮ้ยข้างบน คุยข้างบนเนี่ย โอ้แต่ละร่างแต่ละรูปดูไม่ได้เลย
ไม่น่ามา พูดได้คำเดียวถ้าพ่อไม่มานี่จมตีนเลย ไม่ต้องพูด
ใครจมแม่
มัน
มันจม
ไม่ดูสภาพมันแล้วไม่ดูสภาพมันแล้ว
สภาพนี่สภาพนันทยายังใส่กริ๊บอยู่เลยนะ
มันเยินขนาดนั้นมึงจะพูดว่าไอ้กิ๊กยังไงหรอ
ใครเยินมึงอะเยินแม่
หยุด ทุกคนในสถานที่นี้ ใคร จะบอกได้หรือไม่ว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
หม่อมฉัน แม่เล่าเองลูก ส่งได้โปรดเจ้าพี่ หม่อมฉันไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าเรื่องแบบนี้มันจะเกิดบนแผ่นดินเรา ที่ทะเลาะกันอยู่นี่มันก็ไม่ใช่ใครอื่น เมียนะก็เมียนี่ก็เมียนี่ก็ลูกนี่ก็ลูก คือหม่อมฉันอนุญาตเล่านะไหมคะ
ยังไง
ระหว่างที่หม่อมฉันกำลังไหว้พระสวดมนต์อยู่ เดินจงกรมอยู่38รอบได้ยินเสียงเด็กทะเลาะกันนู่นนี่นั่นด้วยความสงสัยก็เลยชะโงกออกมาดูว้ายตายจริง นาลังสรรกับสิงหานุวัฒน์ทะเลาะกัน หม่อมฉันก็เลยตกอกตกใจออกไปห้ามอย่านะลูกอย่านะลูกหนูเป็นพี่น้องกันถึงจะเป็นลูกคนละแม่แต่ก็พ่อเดียวกันหม่อมฉันพูดถูกไหมเพคะ
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นแล้วเป็นพี่เป็นน้องก็ต้องรักกันแต่น้ารังสรรค์ น้ารังสรรค์ดูสิพอยิ่งโตเอาวาจาก้าวร้าวมาจากไหนบอกไม่ต้องเสือกอีแก่ไว้ ตายลูกพูดอย่างนี้
อย่างนั้นเหรอ
ไม่จริงนะเพคะ พี่นานนั่นแหละ
อะไร
เป็นผู้ใหญ่ซะเปล่าจะทำร้ายเด็กเขาจะฆ่าลูกของฉันใครจะยอมนะเพคะ
ไม่ใช่เลยเจ้าพี่ไม่ใช่ฟังเจ้าพี่ฟัง ลูกว่าไม่เท่าไหร่กำลังสอนลูกอยู่อีแม่วิ่งปราดมา มันวิ่งพัดมาเลย
มาเลย
วิ่งพัดแล้วผลักหม่อมฉันเลย มึงจะเอายังไงกับกูล่ะ อีสัตว์
ฮะ
อุ้ย ไม่เคยด่าอีสัตว์เลย
เนี่ยพูดเต็มสองปากด่าเต็มสองปากนี่ถามเลยถามท่านผู้ชมถามดู
ไม่ได้ด่าอีสัตว์ด่าว่าตอแหล
แม่หมดเลย ว้าย
เขาไม่ได้ด่าว่า
อุยตายดูต่อหน้าพระพักยังพูดจาสามหาวหรือมึงจะเอายังไงกับกูเลยอีแก่
หรือมึงจะเอากับกูอีงอก
เอาสิวะ
เอา
เฮ้ย
ไม่ได้มาดิ
เร็วหลบไปดิ
อะไร เอาไปเลย เอาไปเลยไม่เอาแล้ว
ไปสิ
เอาไป
ยังไง เฮ้ยเฮ้ยหยุด ทุกคนขยับตัวได้
โอ้โหนมสี่เท่า
อีเหี้ยโอ๊ต สภาพมึงเหมือนกะหรี่ป่วยนะ
นี่มันอะไรกันเนี่ย ต่อหน้าพระพักตร์ ข้ากษัตริย์กิตดา หาได้มีเกรงใจกันไหม
เฮ้ยหม่อมแม่หายไปไหนแล้วเฮ้ย
โอ้หญิง
อ้าว
โอ้หญิง
สิโรชินีไปไหนเนี่ย
สิโรชินีไปไหนแล้วเนี่ย
โอ้หญิง
อ้าว
โอ้ธรณีสูบไปแล้ว
หม่อมฉันอยู่นี่ไหมคะ
โอ้หญิงเป็นอะไร เป็นไงบ้าง
อันนี้เขาโดนตบหรือเขาโดนรถชนน่ะนะ สภาพไม่เหมือนโดนตบ
ถอดมันออกแล้วเป็นอะไรไปนะ
พระถอง
สะกิดทำไมเนี่ย
เป็นไรพระเจ้าค่ะองค์หญิง
กิดกล้วย มันลื่นกล้วย
ลื่น
ลืมเกิดแพ้เลย
แพ้เลย นี่เอามาไว้ทำไมจะเตะ
เอาอีแน่ นั่นกะโหลกกูนะน่ะไม่เกรงใจเลย เอาคืนมาสิ เอาคืนมาสิเดี๋ยวงานพรุ่งนี้ไม่มีใส่ทำยังไงนะฮะ
อ้าว เฮ้ย
แม่
นึกว่าจะมือ
นี่ถ้ากูเป็นแฟนคลับกูจะเอามีดฟันขาเลย
ขอบพระคุณค่ะ
ไม่น่าเก็บให้เลย
นั่งที่ สงบสติอารมณ์ซะแล้วฟัง เรื่องที่มันเกิดขึ้น มีใคร จะอธิบายข้าได้รับรู้ไหม
บอกฉัน
ไม่ทัน นั่นเป็นใคร
กูถามจริงมึงละชุดหมดยัง เวนเปลี่ยน 3-4 ชุดแล้วกูยังไม่ได้เปลี่ยนเลย
เหี้ยกูไม่ต้องเล่นเปลี่ยนชุดแล้วสภาพกู
ขอเดชะหม่อมฉันเล่าได้พี่ค่ะ
เฮ้ยนั่นรังไข่จากกัน รู้เหตุการณ์ทั้งหมดใช่ไหม
โอ้โหอยู่ตั้งแต่ต้น
เล่ามา
คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้พะยะค่ะฟาบาท
เดี๋ยวก่อน
โอ้โหหม่อมแม่
เหี้ยมาอย่างมอมมี่
เดี๋ยวก่อนนะลูกนะ
พะยะค่ะ
น้าลังไข่
พะยะค่ะ
ถึงแม่กับเจ้าจะอยู่คนละฝั่งกัน
เราได้เก้า
แต่ก็เคย ชวนไปเที่ยวบ้านกินข้าวบ้างอะไรบ้าง
เราได้เก้า
แม่รู้ว่าเรื่องครั้งนี้แม่ผิดนะลูก
พะยะค่ะ
แต่หนูจะเล่ายังไงก็ได้ให้แม่นะแคล้วคลาดจากต้นตีนแม่จะให้หนูสองลูก
สองที
20,000
จัดไปเดี๋ยววนมาให้
วนมา
เรื่องมีอยู่ว่า
ยังไงสันตน
นี่เลยนี่พยอเขามองอิ่มตัวเตี้ยเหมือนมาริโอเนี่ย
สิงหานุวัฒน์
ไล่ปลุกปั้ม ดาราวดีพระคุมันมา องค์เทพบุตรณลังสรรค์ทยานลงมาช่วยเกิดการต่อสู้กันพี่น้องไม่เข้าใจกันระหว่างที่ต่อสู้กันนั้นสิงหไกรภพพลาดท่า
สิงหานุวัฒน์
สิงหานุวัฒน์พลาดท่า
เออ
ล้มลงนี่เลยนี่เลยองค์หญิงฮิโรชิมา
เอ้ยซิโรชิเนะ
ชื่อเรื่องเฮียอะไรจำยากชิบหาย
มึงจำชื่อใครได้บ้างเนี่ย
เดี๋ยวมันจะจำได้เองไหมค่ะ
อาจจะ
วิ่งมาไม่รู้อีโนอีเนไม่รู้อีราคาอีลมไม่ฟังเสียงใครฉวยมีดจะฟันคอ
อุ้ยตกใจหรือเปล่า
ใครมาวะใครเปิดประตู
เดี๋ยว
รถได้เก้า
มัน สุกมันเตียนอะ
เดี๋ยวมันจะวก
ที่มึงพูดเนี่ยดูตีนผัวกูสิตันพับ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 พร้อมเสยฝ่ายค้างแล้วนะ
โอ้
เล่าดีๆเล่าให้แม่เป็นฝ่ายถูกถ้ามึงทำได้มันทำดีแม่ให้อีกสองลูก
สองที
20,000มึงก็จ้องจังเลย
เดี๋ยววกให้หม่อมฉันชอบสภาพโทรมๆอย่างนี้
วน
ยังไงต่อสันตน
มา
อีลาข้าอีลงไม่ฟังฉวยไม่จะฟันหน้าหลังสัน
เฮ้ย
บังเอิญว่า องค์เทพธิดาผู้ลงมาจากสวงสวรรค์จุติมางามงดไม่มีใครเกิด
แม่
เทียบเทียมประดุจนางฟ้าที่ลงมาจากโขงเหมราช
มองเห็นแฟนคลับก็เยอะหน่อยมึงก็ชมเขา
เผื่อฟุก ขอเดชะลงมาเกิดเจรจาต่อรองการด่ากันมาอีแก่
ตะเลิดแล้วนะ ตะเลิดแล้วอะ
เดี๋ยวมันจะยูเทิร์น
ใครมันตะเลิดมากเอาเป็นว่าตรงไหนมึงก็กลับไปก่อนกลับไปก่อนไม่ต้องทางเกือกมาก็ได้
ไม่ต้องเกือกม้าเลยนะ
ถ้ามึงเล่าดีเล่าได้เพิ่มให้อีกสองอะ
20,000
สองที
ซื้อถุงยางรอไปเลยหมอแม่
รุ่นกูไม่ต้องใช้แล้วถุงยางไม่มีลูก
ขอเดชะเกิดทะเลาะวิวาทกันแต่จะโทษใครก็ไม่ได้จะโทษองค์หญิง ฮิโรชิมา
ซิโรชิเนะ
หรือว่าองค์หญิงนาถยาใครผิดใครถูกก็โทษเขาไม่ได้ต้องโทษมาบัต
โทษข้าอย่างนั้นเหรอ
ถูก
ผิดยังไงวะ
โอ้โหตัวสั้นแค่นี้ขยันเอาเหลือเกิน
มึงพูดอะไรขนาดนั้น
เอาแต่ใจตัวเองมีเมียสองคนเกิดปัญหาครอบครัวนี่แหละฝ่าบาทเป็นตัวต้นเหตุ
มึงหลอกด่ากูหรือเปล่า
ไม่ได้หลอกพะยะค่ะ
จบแล้วใช่ไหม
จบแล้ว
ทางนู้นเชิญ
ขอบพระทัย อย่าลืมนะสองที
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นทั้งหมด เป็นเพราะเธอใช่หรือไม่ ซีโรชินี
ไม่ต้องเครียดแม่ทุกอย่างแม่ ใจเนาะ
ฉันถามว่าเป็นเพราะเธอใช่หรือไม่ซีโรชินี
ว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ใช่
ซีโรชินีเป็นเพราะเธอใช่หรือไม่
มันยุติธรรมกันดีอยู่เลย
นี่ เสียงเยี่ยๆอย่าร้องเลยเราอะ
ไม่เขาถือไม้ทองคำเขาจะเลือกกูไง
เสียงอย่างเงี้ย
เสียงอย่างเนี้ย
มึงพูดดีๆสิพูดกับแม่เสียหอยหมดนะลูก
เสียหาย
แหม กูต้องแก้ทั้งคืนใช่ปะ
มึงก็แก้ได้มึงก็แก้สิมึงจะแก้กูเหรอ
อ่ะดิมาแก้แก้แก้
อันไหนอีนี่
โอ้
คนละแก้สิ
เป็นตุ๊ดก็มีนะเว้ย
แหม เก็บไว้ทะลุ
เดี๋ยวจะเจอกูนั้นจะร้องนี่
ร้องว่า
เปิดออกมาแล้วมึง
ใหญ่
เหม็น
อันนี้ไม่ต้องแก้ของจริง
นันทยาก็เช่นเดียวกัน ทำไม่ถูกต้อง มันก็ต้องลงโทษ เป็นไงบ้างเจ็บตรงไหนไหม
ถอยไป
เดี๋ยวจะนวดให้ บอกเลยตรงไหน
ไม่เป็นไรพี่
เอ้า เป็นหมอนวดแผนโบราณหรือไงเจ้าพี่ ที่หม่อมฉันเนี่ยตบเป็นปอมเล็บหลุดที่นันทยาเนี่ยไปนวดเขาทำไมเขาต้องการเหรอ
ไปกองตรงนู้น
มึงก็ไม่ช่วยแม่เลย
ทะเลาะกันได้ทุกวี่ทุกวัน ไม่เว้นเด็กและผู้ใหญ่ สิงหนุวัฒน์ณรังสรรค์ก็เช่นเดียวกัน ทะเลาะกันนักใช่ไหม ได้ วันนี้ พ่อ จะจัดการประลองฝีไม้ลายมือระหว่างเจ้าณรังสรรค์กับสิงหนุวัฒน์
ขณะนี้สุวรรณราชามาถึงแล้ว
สหายรักสุวรรณราชาเหรอ
ออกไปต้อนรับให้พี่ครับ
ดีมากสันตบ
ถวายพระเพลิง
บังคม พระเพลิงไม่ถวายพ่อมึงเถอะ
พ่อถวายไปนานแล้ว
สุวรรณราชานามข้า
มาจาก
แผ่นดินศิลานคร
รอสักครู่ขอเดชะเพื่อนมา
เชิญมา
ไม่ได้กินกาแฟมาสิท่าช้าแล้วมาบาด รับได้เก้าเชิญ ขอพระองค์ราชดำเนินสะดวกตามสบายพี่ค่ะ
เชิญเสด็จองค์สุวรรณ
สหายข้า
ส่วนราชาทหายรัก
ใครต่อใครมากันเต็มไปหมดเลยวันนี้
โอ้โห มาไม่มีใบบอกกันเลยนะ
ก็ด้วยยามนี้ถึงเวลากำหนด ที่ต้องส่งเครื่องราชบรรณาการ แต่ว่าแผ่นดินของเราข้าวยากหมากแพง
เขาทรงได้โปรดพระเจ้าค่ะ
ว่าอะไร
ทหารเมืองพระองค์บีบทุกคนเลยนะ เดินเข้ามาพลอยไม่หยุดเลยอะ
พูดถึงว่าได้เดินไปฝั่งนู้นพวกอยู่ฝั่งนู้นทั้งนั้นเลย
แล้วขอประทานอภัย
นี่ใครเนี่ยคนนี้ใครเนี่ย
หม่อมฉันไง สุวรรณภูมิ
คนบ้าอะไรแต่งตัวเหมือนตะยนเหลือเกิน ข้าวยากหมากแพง ทรัพย์สินเงินทอง ก็น้อยนัก แต่ว่ามีสิ่งสำคัญ ที่สุดในแผ่นดิน จะมาให้กับสหายเป็นเครื่องราชบรรณาการ
สิ่งใดกันเล่าสหายรัก
พระหัตถ์เบื้องซ้ายพระธิดาของเรานามว่าเกวรี
ฮะ
ยิ้มไว้ลูก
ตอนเมียไม่มี ทำไม ไม่เจอ ปล่อยพี่ให้เพ้อ ถึงเธอจนเต็มอุลา
ขอเดชะ
แต่สตด
อย่าหาเหาใส่หัวเพิ่มเลยพี่ค่ะพยายามเคลียร์สองแก่นี้ให้ลงตัวก่อนพี่ครับ
ขอบใจ สิ่งนี้เราคงรับไม่ได้หรอกเรามีมเหสีทั้งสองฝ่ายแล้ว
จริงหรือเพื่อน
ใช่แล้วสหายรับ
แล้วเราไม่มีเครื่องราชบรรณาการจะทำเยี่ยงไรเล่า
ไม่เป็นไรหรอก ถือว่าครั้งนี้เราอนุโลมยกให้ก็แล้วกัน
ขอบใจสหายรักมากแต่เอ๊ะ ทำไมวันนี้หน้าท้องพระโรงหลวง เราทหารมากมายมีเรื่องอะไรกันหรือเปล่า
ตีกันเพิ่งเสร็จ
ไหนพูดว่า
จะไปขายเขาสิเวน
ใครตีกันหรือ
อ๋อไม่ใช่พระเจ้าค่ะเขากำลังคุยเจรจาบ้านเมืองพระองค์ท่านบอกฉันถามอีกอย่างหนึ่งได้ไหมพระองค์ท่าน
ถามได้
หมดโรงยัง
ยัง
มันเหลือใครไหม
ยังเหลือคน
เหลือคน
เหลือไอ้แน็กเฝ้าของอยู่ ไอ้แน็กเดินดีๆนะเฮ้ยอย่าให้ของหาย
อ๋อไม่ต้องกลัวหรอกของไม่หาย
ทำไมอ่ะ
นี่ขโมยอยู่นี่
อ๋อ
อี เหี้ยเขาให้เล่นลิเกไม่ได้ให้คุยกับผู้ชายอีควาย มึงนี่ข้างหลังก็ไม่พอมึงก็คุยข้างหน้าเวทีสมควรที่เขาถึงเอายศมาแทนเนี่ย อีจิ๊บหายจะให้นั่งคุยกับพวกแก่มึงเนี่ย กูคุยกับเขามานานแล้วนะพวกแก่เนี่ย
มึงคุยกับพ่อแก่รู้เรื่องด้วยเหรอ
คืนงานไป2 คืนแล้วเนี่ย
โอ้พ่อแก่คืน
เจ้า
ตกลงเลยมีอะไรกันหรือเปล่า
เรามีการประลองฝีไม้ลายมือสว่างราชสนุกของเรา
ประลองฝีไม้ลายมือ
มาในครั้งนี้ ต้องการสิ่งใดอีก
ถ้าประลองฝีไม้ลายมือเราทหารของเรามามากมายขอร่วมสนุกด้วยเถิด
ได้สิสหายรับ
ถ้าฉะนั้นไอ้ดาวประจำเมืองดาวเด่น และเราทหารประลองฝีไม้ลายมือ
สิงหานุวัฒน์ลูกพ่อ ประลองกับเขาหน่อยสิลูก
การประลองฝีมือครั้งนี้สิงหานุวัฒน์นั้นเป็นตัวยืน คู่แรกก็คือสิงหานุวัฒน์และดาวประจำเมือง
พระองค์ระวังตัวพระเจ้าค่ะ
สิงหานุวัฒน์เป็นฝ่ายชนะ
สุดยอด ใครอีกพระองค์มีเปล่ามีเปล่า
ดาวเด่น
มีอีกเหรอ
อ๋อมียักคิ้วให้ด้วย
เขาเป็นอะไรของเขาเนี่ย
อ๋อ
ออกหน้าออกตามากไปแล้ว
ต่อไปเป็นคิวของดาวเด่นกับสิงหานุวัฒน์
เขาไหวไหม
สิงหานุวัฒน์ก็ยังยืนหนึ่งอยู่อย่างนั้น
พนักงานต้อนรับเราดีเหลือเกิน
มีใครจะมารองอีกไหม
เก็บทุกคน แม้กูละเกียดอีชัดเหลือเกิน
ดูแลดีดูแลดี นางสนมแผ่นดินเราดูแลทหารดี
เฮ้ย
คนต่อไป โอ้ยตัวนี้มันเก็บทุกตัวเลย
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว สมเป็นชายชาติชาตรีมาก
อีเบิ้ม อีควายกูให้มึงมาสู้รบนะไม่ใช่มาหาผู้ชายอีเวน ขึงขังผู้ชายเป็นผู้ชายเปล่าผู้ชายไหม เป็นผู้ชายเปล่า มึงยังไงของมึงเนี่ย
กูถึงว่าทำไมอีฉัดไม่เดินมารอเลย อ๋อเพื่อนกันนี่เอง
สัญญาสู้เต็มที่กูเชียร์มึงยังไงเราก็เป็นตุ๊ดด้วยกันไง มึงพูดกัน
มึงต้องชนะนะรู้ปะ ถ้าชนะปุ๊บเลี้ยงผู้ชายเลยสองคน
ได้เลย เอาอย่างไรกันบรอง
สู้เต็มที่ลูกสาว
จะไว้ใจใครได้บ้างเนี่ย
จะขึ้นกองทัพแล้วนะไม่มีใครชนะเลยนะ เฮ้ย ให้ลุก
โอ้โหเสียหน้าหมด
โอ้โห อีเวย
อีจิ๊บหาย กูเจ้าถิ่น อันนี้ของกู
โอ้ยโอ้ยศึกตุ๊ด
ศึกตุ๊ด
ศึกนี่มันศึกตุ๊ดชัดๆ
ฝากเมืองด้วย
เฮ้ย
คนละเรื่องละ
ไม่ใช่เจ้า พระองค์ท่าน
สิงหานุวัฒน์ประลองต่อลูก
ผมฉันคิดว่าเมืองพระองค์ท่าน สู้ไม่ได้แน่ๆ
กลับไปต้องปรับปรุงใหม่เยอะเลยล่ะ
ตุ๊ดทั้งเมือง
ไม่มีใครสู้ได้แล้ว
สุดยอดพระองค์ท่าน
ณรังสรรค์ลูก
รับด้วยเกล้า
ประลองได้
พระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
เอาไหม
โชคดีนะลูก
คิวต่อไป
ตู้
เป็นสิงห์วัฒน์กับณรังสรรค์
ตู้ เลยนะ
สิงหนุวัฒน์
ได้ พระองค์ท่านออมชอมหน่อยออมชอมหน่อย
ไม่รู้ดีว่าฝีมือนั้นสู้ณรังสรรค์ไม่ได้แต่ก็จะสู้
เก่งมากณรังสรรค์ลูกพ่อ มีใครอีกไหม
ยังมีเราอีกคนหนึ่ง
ใครวะ สันโต
รับในเก้า
ดูสิ
เดี๋ยวไปดูให้พี่ ไอ้น้องเมื่อกี้เสียงเองเหรอครับ
เมื่อกี้เสียงผมเองครับ
เสียงมึงแก่